สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการห้องครัวพระคำ วันนี้เราจะพูดถึงหลักการสู่ความสำเร็จนะคะ ดิฉันก็ เป็นทันตแพทย์ที่อเมริกา มาเป็นเวลา สามสิบสอง ปีค่ะ แล้วก็อยากจะหนุนใจ พ่อแม่พี่น้อง หลักการสู่ความสำเร็จเนี่ยมันจะมีด้วยกัน สี่หลักข้อใหญ่ๆนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือว่า เราทุกคนเนี่ยควรจะมีตั้งเป้าหรือจุดมุ่งหมายปลายทาง ว่า จุดมุ่งหมายปลายทางของเราในอนาคตนี้เราอยากจะได้อะไรอยากจะเป็นอะไร ถ้าไม่มีจุดมุ่งหมายปลายทางเนี่ยบางทีคุณอยากจะไปเชียงใหม่แต่ว่าคุณอาจจะ กลับไปสู่ที่สงขลา ก็แสดงว่าผิดผิดเป้าใช่ไหมคะ แต่ถ้าเผื่อคุณมีเป้าหมายเนี่ยคุณก็จะสามารถ นำคุณไปถึงจุดนั้นได้อันนั้นเป็นหลักข้อที่หนึ่งนะคะ หลักข้อที่สองเนี่ยก็เป็นการเป็นคนเข้มแข็ง โดยจะไม่มีใครทำให้คุณหวั่นไหวได้และต้องทำตามหลักการต่อไปนี้ ที่ดิฉันแชร์ทั้งสี่ข้อนี้นะคะก็เป็นสากลที่จะใช้ในการนำให้ พี่น้องไปสู่ความสำเร็จได้ คือไม่ว่าจะเป็นชาติไหนภาษาไหนศาสนาไหนอันนี้ไม่มีความจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นอันที่สองที่พูดถึงนั้นก็คือการเป็นคนเข้มแข็งโดยไม่มีใครทำให้คุณหวั่นไหวได้ต้องทำตามหลักการต่อไปนี้ค่ะ อันแรกก็คือมีคุณธรรมคำว่าคุณธรรมนี่ก็คือการยึดมั่นในมาตรฐานแห่งแห่งความดีนะคะถ้าจิตใจของเรามุ่งหมายในสิ่งที่ความชั่ว เราก็ได้คุยถึงว่าเราต้องมีจุดมุ่งหมายถ้าเราจะฝัก ใฝ่ในการชั่วมันเราก็จะไปถึงจุดนั้นแต่ถ้าเรา ขนขวายที่จะไปถึงความดีเราก็จะไปถึงความดีแล้วอันต่อไปก็คือความสัตย์ซื่อความยึดมั่นในความ มั่นคงจริงใจและจัดการปัญหาต่างๆที่อยู่รอบคุณด้วยความยุติธรรม ไม่คดโกงแล้วก็ไม่หลอกลวง อันต่อไปก็คือความมีมนุษยธรรมคือสัตย์ซื่อต่อหน้าที่การงานและความรับผิดชอบอันนี้รวมถึงการสัตย์ซื่อต่อสามีภรรยาด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้ดิฉันก็ได้สอน เพื่อนๆที่ในอเมริกาเนี่ยก็ได้เดินทางไปทั่วอเมริกาหลายรัฐพอสมควรที่จะสอนเพื่อนที่เป็นทันตแพทย์ด้วยกันให้ยึดลั่น ยึดในหลักนี้ให้มั่นคงค่ะเพราะว่า ก็มีเพื่อนที่เรารู้จักหรือก็เราเห็นเขามีความสามารถมากแต่พอมาถึงจุดนี้เขาก็มีจุดอ่อนแบบเพื่อนเพื่อน ทันตแพทย์ที่เป็นผู้ชายเนี่ยเขาก็ไปหลงฝักใฝ่ที่จะคบ ผู้หญิง ที่เป็นผู้ช่วยของตัวเองแล้วก็หลงตัวไปแล้วก็ มีการมีชู้ขณะที่เพื่อนหลายคนเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็มีความ เขาเรียกภาษาอังกฤษก็คือว่า successful คือได้รับความสำเร็จในการงานของเขาดีมากแต่เมื่อเขาไปแย่ง เขา โกงภรรยาไปเอาผู้หญิงอื่นมาเป็นมามามีชู้ด้วยก็ทำให้เขา ต้องเสียการงานไปอันนี้ก็เห็นมาหลายรายเพราะฉะนั้นดิฉันก็เตือนเพื่อนหมอด้วยกันแล้วก็อยากจะเตือนพี่น้องด้วยนะคะว่าไม่ว่าเราจะทำงานอะไรขอให้สัตย์ซื่อกับ สามีของตัวเองแล้วก็ภรรยาของตัวเอง อันต่อไปนะคะ ก็คือความเที่ยงตรง คือภาวะแห่งความถ่อมใจที่ที่แสดงออกด้วยใจสุภาพแล้วก็ไม่โอ้อวด พระคัมภีร์ก็สอนเราหลายขั้นตอนพอสมควรว่าถ้าเราจะโอ้อวดก็ให้เราโอ้อวดพระเยซูคริสต์เจ้าให้เราโอ้อวดพระเจ้าหรือถ้าคุณอยาก จะให้คนอื่นชื่นชมในตัวของคุณคุณก็ทำความดีไว้เถอะแต่อย่าไปโอ้อวดตัวเองให้คนอื่นชื่นชมเราดีจะดีกว่านะคะ อันต่อไปก็คือความยุติธรรมค่ะให้ดำเนินดำเนินชีวิตความมีความศีลธรรม อันดีงามและกระทำในความคิดและความชอบธรรมอันนี้ก็สำคัญมากความยุติธรรมเนี่ยถ้าคุณได้เป็นนายคนแล้วคุณพิพากษา ลูกน้องโดยที่ว่าไม่ ไม่ดูความยุติธรรมเนี่ยจะทำให้การงานมันเสียหมดเพราะว่า คุณรู้หรือเปล่าว่าคนที่ช่วยเราในการที่จะได้รับความสำเร็จเนี่ย ไม่ใช่ เราจะไม่สามารถที่จะไปบอกว่าลูกน้องที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นงานหน้าที่อะไรเนี่ยเขาไม่มีความสำคัญอันนี้ไม่ใช่เลยค่ะ คุณจะสังเกตว่าบางทีเจ้านายเนี่ยไปบ่นกับลูกน้อง แล้วก็ไปทำสิ่งที่ไม่ดีกับเขา คุณรู้หรือเปล่าว่าเวลาลูกน้องของของของพี่น้องเนี่ยเขาจะแก้แค้นเนี่ย มันจะมีในรูปที่ว่า สมมติจะตั้งตัวอย่างให้ดูนะคะว่า มีบริษัทหนึ่ง เจ้านายก็มีแต่ความที่ว่าอยากจะด่าแต่แต่สตาฟจะด่าแต่ลูกน้อง แต่เขาไม่รู้ว่าพอพอลูกน้องจะแก้แค้นเนี่ยเขาก็แกล้งไม่ทำงานแกล้งเซ่อ แล้วก็ทำงานให้ทำการงานเสียแต่ถ้าเผื่อคุณมีความยุติธรรมชื่นชมชมเขาไว้บ่อยๆเนี่ยคุณจะเห็นว่าเขาจะทำงานตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้คุณเป็นอย่างดี อันนี้เป็นอันแรกนะคะของการเป็นคนที่เข้มแข็ง ไม่มีใครจะทำให้คุณหวั่นไหว ก็จบไปแล้วอันที่สามนะคะก็คือการที่ว่าถ้าจะเป็นคนร่ำรวยแล้วก็มีความสุขเพื่อที่คุณสามารถที่จะรับใช้และแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้มากขึ้นจะต้อง ปฏิบัติตามหลักการต่อไปนี้ค่ะ คุณสังเกตไหมคะพี่น้องสังเกตไหมคะว่าดิฉันได้ใช้ใช้คำว่า สามารถรับใช้และแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้ เพราะว่ามีหลายท่านเนี่ยอันนี้ดิฉันจะต้องอขอเน้นอีกสักหน่อยว่า เวลา เราทำงานเนี่ยแม้เราบอกว่าอยากจะได้เงินเยอะๆหรือภาษาอังกฤษเขาว่า it's it's not what you produce it's how much you keep คือแปลเป็นภาษาไทยก็บอกว่า มันไม่ใช่ว่าคุณจะทำอะไรได้ทำเงินได้มากหรอกแต่ว่าคุณสามารถเก็บให้ตัวเองได้เท่าไหร่ แต่ดิฉันจะบอกให้กับคุณว่า it's not matter what you make แต่ it's what you can share with others นั่นเป็นคำสอนนะคะคือแปลเป็นภาษาภาษาไทยก็ดิฉันขอหนุนใจพี่น้องบอกว่าไม่ใช่ว่าคุณจะทำได้มากเท่าไหร่หรอกที่ว่ามันสำคัญแต่ว่าคุณทำได้มากเท่าไหร่แล้วคุณสามารถที่จะแชร์กับพี่น้องได้มากเท่าไหร่อันนั้นจะสำคัญกว่าถ้าคุณสามารถที่จะยึดหลักอันนี้ได้นะคะคิดว่าประเทศไทยของเราจะเจริญก้าวหน้ามากกว่านี้เยอะๆทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นก็จะหนุนใจพี่น้องตรงนี้ทีนี้เราจะกลับไปดูนะคะว่าทำยังไงถึงจะเป็นคนร่ำรวยหรือมีความสุขแล้วก็มีความสุขคือหนึ่งก็คือขยันขันแข็ง คือขยันขันแข็งก็ยังไม่พอนะคะก็คือว่า ต้องมีการต้านอารมณ์ของของคุณด้วยแท้ที่จริงเนี่ยดิฉันมองในชีวิตของพี่น้องที่ประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะเป็นคนรวยได้เยอะมากเลยแต่ว่าการดำรงชีวิตของเขาเนี่ยเขาจะควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้เป็นบางครั้งนะคะคำว่าการควบคุมตัวเองเนี่ยคือว่า คือหลีกเลี่ยงการมึนเมา คุณรู้หรือเปล่าว่าสุราเนี่ยมันจะสามารถที่จะทำลายชีวิตครอบครัว ทำลายลูก ทำลายประเทศชาติ ทำลายตัวคุณเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดิฉัน อยากจะแชร์กับกับพี่น้องทั้งหลายก็คือว่าการหลีกเลี่ยงการพนันนะคะ เพราะว่าการพนันเนี่ยดิฉันก็มีความประหลาดใจมากทีเดียวว่าเวลารัฐบาลเขาไปต่อว่าว่าไปเล่น อะไร slot machine อะไรอะไรเนี่ยไม่ได้ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ว่าไปเอาเงินไปใส่แล้วก็ดึงแล้วมันก็เป็นเป็นการพนันนะคะ คิดว่าคุณเข้าใจที่ฉันพูดอะไร แต่ว่าดิฉันก็อยากจะถามว่าขอให้พี่น้องเนี่ยหนุนใจรัฐบาลว่าอย่าให้มีการเล่นลอตเตอรี่ได้ไหม เพราะว่าลอตเตอรี่เนี่ยเอาเงินของประชาชนไปมากเท่าไหร่คุณรู้หรือเปล่า นี่ก็เป็นการพนันอีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาพูดถึงเรื่องการเมือง แต่ว่าขอโทษด้วยที่ว่า ไอ้ ลอตเตอรี่เนี่ยมันเกี่ยวกับการเมือง ซึ่งดิฉันก็เวลาคิดถึงประเทศไทย เวลาอธิษฐานเผื่อพี่น้องประเทศไทยเนี่ยก็มีความรู้สึกห่วงใยด้านนี้ คุณรู้หรือเปล่าว่าเงินที่คุณเอาไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยคุณก็ทำให้รัฐบาล รวยขึ้น หรือว่าทำให้คนที่โกงหรือคอร์รัปชันในฝ่ายด้าน การฉลากกินแบ่งเนี่ยก็ ก็มีการที่ว่าเขานั่นแหละเป็นคนรวยไม่ใช่คุณนะฮะ ก็อยากจะให้พี่น้องหลีกเลี่ยงการพนันทั้งหมดเลย รู้จักพอประมาณในการพูดในการแต่งกายความประพฤติและไม่โอ้อวด อันนี้ก็เขียนไว้ในพระคัมภีร์ชัดเจนว่าไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งกายกระดุ้งกระดิ่งหรือว่าใส่อะไรที่มันมากมายจนเกินไปหรือว่าไปใช้ของที่ราคาแพง ขอโทษนะคะจะขอพูดจากเปิดใจเลยว่าคำว่าไฮโซของคนไทยเนี่ยสำหรับดิฉันเองเนี่ยคิดว่าเป็นโลโซที่สุดในโลก เพราะว่าการที่จะเอากระเป๋ากุชชี่หรือว่ากระเป๋าเรือบิตองอะไรเนี่ยมาใส่แล้วก็คิดว่าตัวเองหรูเนี่ย ดิฉันขอหนุนใจพี่น้องว่า ไม่จำเป็น ถ้าคุณอยากจะอวดนะคะให้อวดว่าความดีว่าคุณรักคนยากจนแค่ไหน ชาวเขาที่เขาไม่มีจะทานที่เขาแม้แต่อาหารที่จะใส่ท้องมื้อหนึ่งไม่มี ขอให้คุณอวดดิฉันตรงนี้นะคะแล้วดิฉันก็จะภูมิใจในคุณมากแต่ดิฉันภูมิใจในตัวคุณก็ไม่สำคัญนะคะแต่ว่าอยากจะขอให้พระเจ้า ภูมิใจในตัวของคุณของพี่น้องทุกคนนะคะ นั่นคือการรู้จักพอประมาณ ในด้านความเรียบง่ายก็คล้ายๆกันค่ะคือก็ไม่โอ้อวดไม่อ้างไม่เอาหน้าไม่สลับซับซ้อนนี่ก็คือว่า ชอบทำให้เรื่องที่มันยุ่งยากให้มันง่ายลงนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่ามีความพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีไม่ต้องโอ้อวดเพราะว่าบางคนเนี่ยอยากจะใส่แหวนเพชรใหญ่แล้วก็ ก็เอาไปโชว์กับพี่น้องคนอื่นว่าโอ้โหแหวนเพชรฉันใหญ่กว่าเธอนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะว่าถ้าจะอวดก็อวดในความงามของคุณธรรมและความดีจะดีกว่าค่ะ ข้อที่สี่นะคะการที่จะทำให้เป็นให้เรามีมิตรภาพที่ดีแล้วก็มีคนอื่นอชอบใจหรือว่าชอบพอในสิ่งที่เราทำ หลักการต่อไปนี้ก็จะดีค่ะ คือต้องเป็นคนที่กล้าหาญบักบั่นมีจิตวิญญาณที่มั่นคงและมีความทรหดอดทน อันนี้นะคะก็คือว่า บางทีเราจะ สร้างเพื่อนฝูงหรือว่า ไม่ทราบว่าภาษาไทยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า make friend ก็คือเราต้องมีความกล้าหาญที่จะไป สวัสดีหรือว่าพูดกับเขาก่อนนะคะมีความถ่อมใจยิ่งคุณคิดว่าคุณยิ่งใหญ่หรือยิ่งใหญ่โตเท่าไหร่คุณจะต้องยิ่งถ่อมใจมากเท่านั้นค่ะก็ต้องมีแล้วความกล้าหาญก็มาด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าต้องเป็นคนที่รอบคอบคิดถึงผู้อื่นด้วยเคารพในสิทธิ์ของผู้อื่นให้เกียรติกับผู้อื่นแล้วก็เป็นห่วงผู้อื่นด้วยค่ะ เราต้องมีความอดทนสงบเสงี่ยม แล้วก็ กฎเหล็กก็คือว่าจงปฏิบัติต่อผู้อื่นเหมือนเช่นที่ท่านอยากจะให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อท่านนะคะ อะตอนนี้ รายการสำหรับ การที่จะเป็นคนที่ มีความสำเร็จ หลักการเข้าสู่ความสำเร็จก็มีเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ